สำหรับวันนี้นะครับไปกันที่ฟุตบอลซุปเปอร์คัพของสเปนนะครับเตะกันในเวลาตี 2เป็นคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับระหว่างเรอัลมาดริดนะครับ พบกับทางด้านของบาร์เซโลนานะครับสถิติพบกันคู่นี้นะครับก็ นะครับเป็นทางด้านของ เรอัลมาดริดนะครับชนะไปได้ 2 ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ 3 ครั้งนะครับคือไม่ชนะก็แพ้ไปเลยนะครับไม่มีเสมอนะครับ 5 นัดหลังสุดนี้ออกสกอร์สูงด้วยนะครับออกสกอร์สูงมีสกอร์ต่ำครั้งเดียวนะครับมี สกอร์ต่ำครั้งเดียวถ้าเป็นบอลถ้วยนี้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่า เกมค่ำคืนนี้นะครับเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับ นัดชิงชนะเลิศแล้วนะครับถ้าพูลเสมอมันสูง 3.60 น่ะถ้าเราเป็นเจ้าเราก็ไม่อยากจ่ายเรทแพงๆถูกไหมครับ เนาะแล้วนั้นมันก็ต้องเลือกฝั่งนะครับว่าจะต้องมีผู้ชนะ นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าอันนี้เป็นเกมบอลถ้วยเนาะเป็นเกมบอลถ้วยก็คือว่า มีโอกาสที่จะเสมอกันในเวลา 90 นาทีแล้วต่อเวลาหาผู้ชนะนะครับสมาชิกก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับถ้าเป็นสกอร์รวมนะครับผมเชื่อว่าน่าจะจบอยู่ที่2ประตูต่อ1นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมี3ประตูก็ ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับก็ค่อนข้าง บอลลาลิก้าสเปนนะครับคู่ระหว่างอัลเมเรียนะครับกับทางด้านของคิโรนาเนาะทางด้านคิโรนานะครับทีมเยือนก็กำลังลุ้นแชมป์อยู่นะครับตอนนี้นะครับแต้มเท่ากับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ head to head นะครับสถิติพบกันนะครับ6นัดหลังสุดเนี่ย ทางด้านเจ้าบ้านเอาชนะไปได้แค่2นะครับเสมอ1แพ้3ออกสกอร์สูงนะครับไปทั้งหมด5กี่ครั้งเนี่ย4ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็ นะครับเป็นสกอร์ต่ำนะครับ2ครั้งแต่ก็นะครับนานแล้วตั้งแต่ปี 2022 ถ้านับสถิติล่าสุดที่เจอกันนะครับ3นัดหลังสุดเนี่ยก็จะเป็น สกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับสังเกตจะเป็นสกอร์สูงเหมือนราคาจะคล้ายๆกับทางด้านของ คู่ แมนซิตี้เมื่อวานนี้นะครับก็คือมองว่า1ประตูมีแน่ๆนะครับทางด้านของคิโรนาชนะ1ประตูมีแน่ๆนะครับแล้วก็สูงเต็มเวลาเนี่ยน่าจะมีอยู่ที่อย่างน้อย3ประตูนะครับ สูงเต็มเวลาจะมีที่อย่างน้อย3ประตูนะครับ